เผลอแป๊บเดียวนะครับ ไอ้จิ้งจกลงมากัดผีเสื้อนะฮะ หวังจะกินนะครับ ปีกเยินเลยนะฮะ โอ้โห ดีที่ช่วยชีวิตไว้ทันนะครับ เหมือนเจ้าจิ้งจกมันกัดตรงปีกนะฮะ ไม่ได้กัดที่ตัวนะครับ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย ทิ้งไม่ได้เลย ไม่รู้จะไว้ไหนดี กลัวเจ้าจิ้งจกมากิน กลับมากินอีกรอบหนึ่ง โอ้โห เพิ่งออกมาจากดักแด้ไม่ถึงวันเลยนะฮะ นี่ยังบินไม่ได้เลยนะครับผม นี่เห็นนะฮะ ปีกด้านในนะครับ เละเลยนะฮะ ใส่ไว้ในขวดโหลได้ไหม เอ้ย ใส่ขวดโหลไม่มี หรือใส่ไว้ในตู้ปลาได้ไหม <laughs> ตู้ปลาที่ยังไม่ได้ใช้อ่ะ นี่นะครับ เพชฌฆาตจิ้งจก กัดไม่ปล่อยเลยนะเมื่อกี้นี้ ต้องเอากระชอนมาช้อนไว้